อันนี้ต้องรีวิวให้มนุษย์ถ้ำตาสว่างจ้ะพี่น้องคะรถเกี่ยวข้าวโพดเป็นผักนะคะพี่น้องคะรถเกี่ยวข้าวโพดเป็นผัก ซึ่งมันยิ่งใหญ่แล้วก็ทันสมัย มากๆเลยนะทุกคนค่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่างานนี้ต้องรีวิวหลังจากที่แพรวาได้นำเสนอนะคะทุกคนรีวิวไปเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวโพดที่เป็นเม็ดๆเนาะแล้วเราก็คิดว่าเขาจะเอาไปทำสลัดตามห้างตามโรงแรมอะไรต่างๆ ซึ่งแบบนั้นเป็นสิ่งที่แพรวาเข้าใจผิดนะคะ และก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆ เอฟ ซี ที่ให้คำแนะนำกับน้องแพรวาว่า อันนี้คือเขาเอาเข้าไป อ่าโรง อ่างานอีกที่หนึ่งแล้วก็เอาไปปรุงแต่งให้เป็นอาหารสัตว์ส่งออกสู่สากลโลกเลยนะคะพี่น้องคะแต่มือนี่บอกได้คำเดียวเลยว่าแพรวาดูคลิปนี้ภายในสี่นาทีแล้วทำให้รู้เลยโอ้สุดยอดนะคะพี่น้องคะจะสุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวเฮามาเว้าถึงคลิปนี้ด้วยกันนะทุกคนซึ่ง เป็น อี พี แรกเหมือนกันเป็นคลิปแรกแล้วก็น่าทึ่งมากๆทุกคนว่าโอ้โห แสดงว่าเทคโนโลยีหรือว่าการพัฒนาของเกษตรของ ไทยเนี่ยเกษตรไทยคือ มันล้ำสมัยมากๆทุกคนต้องขอโทษด้วยที่ต้องใช้คำนี้นะคือมันล้ำสมัยมากอ่ะ จริงๆพี่น้องคะก่อนที่จะไปเว้าถึงคลิปนี้นะคะก็เช่นเก่าเช่นเคยค่ะแพรวาก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้ะช่วงนี้นะทุกคนแพรวาก็ต้องขออนุญาตนะพี่พี เอฟ ซี เนาะที่ส่งคอมเมนต์มาแล้วก็ส่งคลิปมาอยากให้แพรวาพูดถึงเรื่องดราม่านะทุกคนก็ วันนี้ของดก่อนค่ะนะคะช่วงนี้กำลังเห่อ เห่อความอยากรู้อยากเห็นเพราะว่าแพรวาได้ อ่านคอมเมนต์จากพี่พี เอฟ ซี ค่ะว่าถ้า อ่ะจะอะไรต้องหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ให้มันได้เห็นจริงเห็นแจ้งไปเลยว่าเราอยากจะรู้อะไรเราให้ให้รีบค้นคว้าหาซึ่งแพรวาก็จะมาดูนะทุกคนว่าอ่ะแพรวาได้รีวิวไปหลายอย่างมากเลยซึ่งมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่แพรวาได้ดูได้รีวิวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าแพรวาโง่จังบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนลาวทำไมโง่จังเลย คนลาวเนี่ยเห็นแพรวานี่แหละที่โง่มากในการที่รีวิวอะไรแล้วก็แบบนี้เลย ใช่ทุกคน เพราะว่าแพรวาน่ะ ถ้าแพรวาได้เห็นอะไร แล้วแพรวาก็อยากจะแสดงความรู้สึกนั้นให้พี่ๆ เอฟ ซี เนาะหรือว่าคนอื่นได้เห็นว่านี่มันเป็นความรู้สึกครั้งแรกของเรานะ เราไม่เคยเห็น เราอยากจะรู้มันมีข้อสงสัยอะไรมากมาย และแพรวาก็ถามพี่ๆ เอฟ ซี ซึ่งซึ่งทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำที่พี่ๆ เอฟ ซี บอกแพรวาน้อมรับทุกคำนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเนาะแพรวารีวิวไปแล้วหลายอย่างมากเลยที่แพรวาได้เห็นแล้วก็หมดข้อสงสัยและทีนี้ก็จะตาตึงไปไว้ในใจเลยหนึ่งคือ รถ เกี่ยวข้าวเนาะซึ่งเห็นครั้งแรกเลย รถอ่ะเกี่ยวข้าวโพดรถอัดฟางนะคะพี่น้องคะแล้วก็มารถอ่ะตัดอ้อย ซึ่งรถตัดอ้อยนี่บอกได้เลยว่า มีพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์เยอะมาก แล้วก็บอกให้แพรวาได้เข้าใจว่าเขาจะตัดเป็นท่อนๆนะคะ ท่อนประมาณยาวประมาณหนึ่งคีบหนึ่งอ่ะอ่ะคืบมือนะคะพี่น้องคะหนึ่งคืบมือหรือก็ประมาณนี้ ซึ่งแพรวาก็คิดว่าเขาบดละเอียด เพราะว่ามันจะตกลงมาไวเนาะซึ่งพอเราไปไปดูแล้วไปสังเกตมาแล้วทุกคนคือมันเป็นแบบนั้นเลย อาจจะเป็นเพราะว่าแพรวาเป็นคนที่มีอ่ะ เป็นคนที่สติน้อยไง เวลาที่เราดูอะไรล่ะ เหมือนกับว่าเราจะไม่ค่อยแบบเห็นอะไม่เห็นไม่ค่อยเห็นชัดนะทุกคน เราต้องดูหลายๆรอบแล้วก็ย้อนกลับไปทำความเข้าใจ อ่า เป็นคนสมาธิสั้นนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือขอบคุณมากๆเนาะ แต่อันนี้คือเจ๋งมากๆค่ะ ล้ำมากๆ ล้ำจริงๆเนี่ย เห็นไหมคะ คือ จบภายในคลิปเดียวเลย จบภายในคลิปเดียวจริงๆทุกคนค่ะ คือเขาจะถ่ายให้เห็นได้ ทุกมุม ทุกซอกทุกมุมเลยเนาะ ทั้งที่แบบตอนที่เขาอ่ารถอะ ตัดตัดตัดไปอย่างนี้ มัน มันก็คล้ายๆกันกับเราเกี่ยวข้าวโพดที่เป็นเม็ดๆนะคะ แต่อันนี้คือน่าจะมีอุปกรณ์ที่ไม่ได้ร่อนให้มันเป็นเม็ดๆเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะมี ฝักข้าวโพดอะ ไถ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 ขึ้นไปแล้วก็ลงไป อยู่อีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องคะ เนาะ ก็แสดงว่าได้ทั้งพันธุ์ข้าวโพด ถ้าอยากได้นะคะ แล้วก็ได้ทั้งข้าวโพดเขียวหรือว่าข้าวโพดหวานที่เอามาขายตามท้องตลาดเนาะนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะประมาณนี้แสดงว่า โอ้โห สุดยอดเลยอะ สุดๆ สุดยอดมาก แล้วพี่คนที่เขาขับอะเขาอยู่สูงมาก แล้วคือใช้กล้อง โกโปร อะ คือแบบคือสุดยอดเลยอะ เห็นทุกซอกทุกมุมเลย อันนี้นะคะ เกี่ยวไปทั่ว มั่วงาน มั่วบ้านงานนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือ อ่ะ นี่เลยเขาบอกว่า รถเกี่ยวข้าวโพดแบบฝักนะคะ ต้องออกฟอ ฟอหางยาวไม่ใช่ฟอหางสั้น บอแมนพ่อหางสั้นนะคะพี่น้องค่ะ รถเกี่ยวข้าวโพด แบบฝักเออ นี่นะคะ เห็นโอ้โหโยนโยนลงไปแบบ แล้วตรงที่โยนอะแพรวาเชื่อเลยว่า แผ่นดำๆอะแสดงว่ามันต้องนิ่มแน่ๆเนาะถ้ามันไม่นิ่มอะ มันก็ต้องช้ำเนาะ ไหมคะ นี่คือสุดๆแล้วอะ เอออันนี้ค่อยเข้าใจง่ายหน่อยทุกคน เนี่ย ก็จะมีหลายๆคลิปนั่นแหละที่ อ่าบางคลิปก็เข้าใจแต่ว่าอ่าช่องหนึ่งที่แพรวาดูแล้วก็เห็นคลิปพี่เขาบ่อยมากคือของช่องของพี่ชาติเนาะพี่ชาติเจริญทรัพย์นะทุกคนพี่เขาก็อธิบายดีนะแต่ว่าแพรวาอาจจะ มัวแต่เพลินกับการที่แพรวาไปดูรถ ตัดอ้อยอะเนาะคือเห็นแล้วมันแบบ มันตื้นตาทุกคนมันตื่นตาตื่นใจมันตื่นเต้นคือ มันเหมือนอะไรอะแมงป่องอะมันเขาเขาตกแต่งออกมาได้ยังไงรูปทรงเหมือนแมงป่องอะนะคะทุกคนเนาะ ซึ่งมันเป็นครั้งแรกมันรู้สึกประทับใจอะเลยเราไม่ได้มองอะไรในสิ่งรอบข้างเลย ยอมรับว่าแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ค่อยจะสังเกตอะไรนะคะพี่น้องค่ะ อืม เหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีสติอ่าก็ นี่นะคะ รวมๆแล้วคือมันใหญ่มากนะคะและก็สูงมาก <laughs> โอ้โหแล้วก็มาเทค่ะมาเทเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะเทอย่างสวยงามนะคะเนี่ย แล้วทำไมมีคนมาเก็บเยอะจังอะ คนเขามาเก็บอะไรอะ โอ้โห ไร่ใหญ่มากพื้นที่ใหญ่กว้างใหญ่มากๆนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ โอ้โหสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้ก็คือสุดๆเลยอ่ะ อือหือ สุดๆชัดเจนชัดแจ๋วค่ะ สุดยอดนะคะ Amazing แต่อันนี้คือแพรวาไม่แน่ใจค่ะว่า คือข้าวโพดอันนี้มันไม่น่าจะข้าวโพดที่อ่อนเนาะน่าจะเป็นข้าวโพดที่แก่นะคะเพราะว่าเนื่องจากใบเนี่ยคือมันขาวหมดแล้วนะทุกคนถ้าใบเขียวอ่ะ เราอาจจะ เอามากินหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเอาไปทำอะไรต่อนะทุกคนเพราะว่ามันมันเป็นข้าวโพดที่แบบแก่แล้วอ่ะเนาะเพราะว่าใบมันขาวหมดแล้วใบมัน อ่าแต่ถ้าแบบเขียวๆอ่ะเออเราจะเห็นขายตามท้องตลาดใช่ไหมคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือจบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับการที่อ่าแพรวารีวิวนะคะรถ เกี่ยวข้าวโพดแบบ ฝักนะคะพี่น้องค่ะ รถเกี่ยวข้าวโพดแบบฝักเออใช่นะคะอืมต้องออกให้ชัดเจนนะคะพี่น้องเนาะเป็นจังใดนะคะได้รับชมรับฟังกันไปที่เรียบร้อยนะทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าแพรวาต้อง ขอบคุณมากๆนะคะนี่เนาะ อันนี้คือแต่ว่า อันนี้นะคะคือสุดยอดนะคะพี่น้องค่ะเห็นได้ชัด ยิ่งแพรวาได้ดูแพรวาก็ยิ่งรู้ว่าการเกษตรของคนไทยเนี่ยพัฒนามากและทำไมอาหารการกินเรื่องผลหมากรากไม้ในประเทศไทยถึงได้อุดมสมบูรณ์คนไทยถึงไม่ขาดแคลนเกี่ยวกับผลไม้ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็แล้วแต่ทุกคนค่ะเพราะว่าการเกษตรของไทยนี่ขึ้นชื่อว่าเกษตรของไทยดังไกลสู่สากลจริงๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้คือยอมรับนะคะพี่น้องยอมรับจากใจจริงเลย ถ้าอยาก บอกความในใจของแพรวาว่าแพรวาชอบอะไรที่สุดในประเทศไทย แพรวาชอบเรื่องการกิน ที่สุดในประเทศไทยทุกคนเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ผลหมากรากไม้ ข้าวปลาอาหารแห้งมีทุกฤดูกาลนี่คือสิ่งที่แพรวาหลงไหลและก็หลงรักประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินค่ะอันดับที่สองคือ อ่ะการเป็นอยู่วัฒนธรรมสถานที่สะอาดสะอ้างเรื่องการไปมาสะดวกสบายนะคะพี่น้องคะ เนาะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่แพรวาชื่นชอบเลยทำให้แพรวา อยู่ประเทศไทยแบบนานนานมากเลยนะยี่สิบกว่าปีนะคะพี่น้องคะเนาะโอเคนะคะคลิปนี้พี่นี้นะคะแพรวาก็ต้อง อ่ะ ขอจบนะคะทุกคนค่ะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะหากชมมาฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะถ้าหากว่าแพรวาพูดผิดพลาดประการไหนนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีสบายดี